ทำเพื่ออะไร เอาเรื่องเก่าๆเอามาพูดเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดไม่รู้ว่าใครตอนนี้ขวางไม่ได้ขวางก็ฟาดเลย เห็นไหม ขวางเล่นเลยมันไม่สนใจเลยละ มันเป็นไปได้นะคนเรานะดิ้นเฮือกสุดท้าย FC นะก่อนที่จะ หายใจไม่ออกอ่ะนะดิ้นเฮือกสุดท้ายแล้ว เห็นไหม มันจบแล้ว FC ว่านะ ไม่ต้องไปสนใจเลยคนพวกนี้นะ ใจนี่ว้าวุ่นนะแอดว่านะเอาจริงๆนะไม่สงบอ่ะ เพราะเขาคิดว่า ถ้าออกลูกที่ตรงกันข้ามกับความคิดของเขาเนี่ย เขาจะไปยังไงต่อ เขาจะรักษาฐาน FC เขาได้ไหมเนี่ยตรงนี้ต่างหาก FC นะแอดว่านะ ถ้ามันออกไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับความคิดของเขาเนี่ย เขาจะรักษาฐาน FC เขาได้ไหมเพราะว่าเขาพูดเอาไว้แบบมั่นใจมากๆว่ายังไงเขาก็ชนะ แต่ถ้ามันออกมาอีกตรงข้ามเนี่ย แอดว่าเขาจะรับได้ไหมเนี่ย แล้วก็จะ FC จะหนีไหมถ้า FC หนีเขาจบเลยนะแอดพูดได้เลยอ่ะถ้า FC เขาหนีเนี่ยเขาจบเลยเขาอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าตามหลักก็ไม่มีใครอยู่แล้วนอกจาก FC ถูกไหมถ้าไม่มี FC เขาก็โดดเดี่ยวเลย พอมาโลน FC นะ โดดเดี่ยว <laughs> ไม่มีใครแล้วพูดง่ายๆไม่มีใครเอาแล้ว นะตอนนี้ก็รักษาฐาน FC อยู่ จับจอบเหรอจับเสียมโอ้มันทำไม่ได้หรอกคุณทอย บอกเลยนะ FC นะเขาทำไม่ได้หรอก ขนาด ชายอกสามศอกคนเดียวเนี่ยยังไม่อยากทำเลย นับภาษาอะไรนะก็จะทำไหวเหรอมันไม่ได้หรอกไม่มีผู้นำ เขาไม่มีผู้นำแล้ว เขามาทำงานหนักๆอย่างนี้มันไม่ใช่ไง <laughs> ไม่มีทางทำได้เลยล่ะพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ แต่ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็ดิ้นไปไง ก็กินของกินเขาเรียกกินบุญเก่าดีกว่ากินบุญเก่าไป สวัสดีคุณมาลีนะคุณสุดานะครับ คุณสิริวิมลนะ เพิ่งเข้ามาใครเข้าข้าง คือแนวทางนะแอดบอกเลยก็คือเขาบอกว่า ถ้าพูดไม่เข้าข้างเขาเหมือนกับพูด คือพูดง่ายๆว่าพูดให้ไปในทิศทางเดียวกับเขาเนี่ยก็คือศัตรูเขาถ้าถึงจะเป็นพรรคพวกเดียวกันก็ช่าง ตอนนี้เขาฟาดถึงใครรู้เปล่าเขาเล่นยันอะไรนะ หมอปลอม เห็นไหมเขาเล่นยันขานั้นอ่ะขานั้นที่เห็นต่างพอเขาเห็นต่าง เขาพูดในแนวทางของเขาเขาพูดในแนวทางถูกใช่ไหมขานี้ก็ไม่พอใจแม่นกไส้ไม่พอใจเลยล่ะ ไปว่าเขาเลย ถูกไหม ก็คือฟาดเลยนะเขาไม่สนใจก็คือถ้าพูดแล้วมันไม่เข้าทางเขาเนี่ยหรือว่าเห็นต่างกับเขาเนี่ยถือว่าผิดเลยนี่ไง ขนาดเป็นพรรคพวกเดียวกันนะเขายังไม่สนใจเลย FC แล้วนับภาษาอะไรนะ มันจะอยู่กันได้ไหมเอาถามหน่อยมีคนเห็นต่างไม่ได้เห็นต่างคือ แสดงว่าคุณก็ไม่ได้เป็นฝั่งเดียวกันนะ <laughs> แล้วคิดดูจะมีเพื่อนไหมอ่ะแบบเนี้ยจะมีเพื่อนกันไหมเพื่อนมันก็ไม่มีแล้ว เพราะอะไรก็เพราะว่าเอ้า คุณคิดว่าคนเรามันจะมีความคิดเห็นเหมือนกันตลอดไหมถามหน่อยมันไม่มีหรอก ถูกไหมมันก็ต้องมีความคิดเห็นเอ้ยจะไปเข้าข้างกันตลอดได้ยังไงเพราะว่าความจริงมันก็คือมันไม่ตรงไงมันไม่ตรงความคิดของคนอื่นเนี่ย คุณก็ดัน เล่าเรื่องเขาก็ยังพูดว่าเล่ามั่วไปหมด พูดไปหมดคือลืมคำพูดของตัวเองอ่ะพูดจนลืมคำพูดของตัวเองว่าแต่ก่อนเคยพูดอะไรไว้แล้วก็พูดไปเรื่อยมันก็ไม่ตรงไงพอมันไม่ตรงปุ๊บเขาก็แย้งไง พอเขาแย้งก็โกรธเขาไม่พอใจด่าเขาด้วย ก็มันจะมีเพื่อนที่ไหนแล้วจะเป็นแบบนี้มันก็เพื่อนก็ไม่มีแล้วเพื่อนก็หนีหมด มันจะยอมอดตายแล้วไม่รู้เหมือนกันเขาคงนะศักดิ์ศรีนะอย่าลืมว่าเขามีศักดิ์ศรีนะ <laughs> ศักดิ์ศรีเขาเยอะ มันดิ้นใช่ไหม ก็ดิ้นไปนั่นแหละคุณมันตีนะครับมันเขาก็ดิ้นไปแหละนะครับตอนนี้ ใช่นิสัยแบบนี้มัน เป็นไม่ได้หรอกแอดพูดได้เลยคือเขาไม่เอาลูกค้านะแอดบอกได้เลยเอาจริง เขาทำเขาขายทุกวันเนี้ยอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อเขาก็ให้ออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ถ้ามาพูดกวนๆเขานี่ บล็อกหนีเลย <laughs> ขับไล่ออกไปเลย ใช่ครับก็ต้องอย่างนั้นแหละนะครับ ถ้ามันเข้าข้อเขาก็ฟ้องแต่พูดง่ายๆนะ FC เนี่ยบอกได้เลยว่า คือคนพวกนี้เขาไม่ได้สนใจหรอกว่ายังไง เขาก็จะเอาแต่ผลประโยชน์เขานั่นแหละ ผลประโยชน์มาเป็นหลักก่อน เอาพูดง่ายๆเอาเข้าข้างเขาอย่างเดียวอ่ะหนึ่งขั้นแรกเนี่ยต้องพูดเข้าข้างเขาก็ พูดปกป้องเขาอ่ะ พูดปกป้องเขาเลย แต่ถ้าไปพูดเป็นกลางๆก็ไม่ได้นะพูดกลางๆก็ไม่ได้มีความเห็นต่างไม่ได้เลยอ่ะ คือต้องมีคือพูดง่ายๆว่าต้องรับนโยบายเขาอย่างเดียวรับฟังเขาอย่างเดียว อย่างนี้มันก็จะไปคุยกันได้ยังไง FC มันคุยกันไม่ได้นะ คนเราเนี่ยมันต้องฟังความคิดเห็นต่างบ้าง ฟังเหตุและผลบ้างถ้ามีเหตุผลก็ต้องยอมรับไปบ้างอันนี้มันไม่ฟังเหตุผลทั้งนั้น คือที่มันพูดขึ้นมาก็คือถูกทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่มันผิดมันก็ยังบอกว่าต้องถูกเลยต้องคอยตามมันชี้ไม้เป็นนกเนี่ยเขาต้องบอกว่านก ห้ามบอกว่าไม้นะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผิดเลยบอกงั้นผิดเลย เห็นไหม ผิดเลย ถ้าอย่างนั้น มันจะไปยังไงล่ะอย่างนั้นมันจะอยู่กันได้ไหมอ่ะ ขึ้นนานหรือยังนะ เพิ่งขึ้นนี่แหละเพิ่งขึ้น10 กว่านาที นี่นะ FC นะคิดดูคนแบบนี้ไม่สามารถจะมีเพื่อนที่อยู่แบบถาวรมีเพื่อนที่อยู่ได้นะตลอดไม่มีทางเลยเพราะอะไร เพราะเขาไม่เอาใครเขาต้องเอาคนที่เข้าข้างเขาอย่างเดียวนะเข้าข้างเขาอย่างเดียว ถ้าไม่เข้าข้างเขาก็คือศัตรู <coughs> ก็คนที่อยู่กับเขาต้องทนไง นะ มีทางเดียวอยู่กับเขาเนี่ยต้องอดทน อดทนเขาทุกรูปแบบอะคือเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามเขาน่ะมันก็โง่เท่านั้นแล้วถ้าอยู่แบบนั้นนะเอาจริง ใช่ไหมโง่สิ อยู่กับเขาแล้วไปทำตามเขาตลอดเนี่ย ใช่ไหม ไปฟังเขาไม่ว่าผิดถูกยังไง ก็ฟังเขาแล้วก็เอออห่อหมกไปกับเขาด้วยเออใช่ใช่แบบนั้นดีดีอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นก็โอ้โหมันก็ใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมล่ะคุณไม่ได้เป็นเครือญาติกันเนี่ยแล้วคุณจะไปฟังเขาทำไมถ้าเขาพูดในแนวทางที่มันไม่ถูกต้อง ใช่ไหม คุณก็ต้องขัดแย้งกับเขาถ้าอันไหนที่มันไม่ถูกก็ต้องแย้งกัน ไปทำตามเขาอย่างเดียวก็ไป พูดก็เหมือนต้องมนต์อ่ะ เขาสั่งยังไงก็ไปอย่างนั้น ถ้าว่าเขาให้เงินเดือนก็ว่าไปอย่างต้องเชื่อเขาอ่ะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเขาให้เงินเดือนโอเค อย่างนั้นก็โอเคอยู่ก็คอยตามได้อยู่แต่อันนี้เขามีแต่เสียเงินด้วยอีกต่างหาก คุณวีโวนะสวัสดีครับผม นะแล้วก็ยังต้องไปฟังเขาตลอดเวลาด้วย คือเห็นต่างอ่ะเห็นต่างไม่ได้ เห็นไหม เห็นต่างคือเป็นศัตรูเลยอ่ะ มันชัดเจนไหม FC นะคนเราถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็อย่าอยู่ด้วยกันเลยอันว่านะเอาจริงนะ อยู่กันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า เขาไม่เคยคิดว่ามันผิดอ่ะ นะที่เขาเห็นน่ะที่ว่าความคิดเห็นของเขาก็คือที่เขาพูดออกมาเล่าเรื่องขึ้นมาแต่ละเรื่องเนี่ยอย่าไปขัดคอเขา อย่าไปขัดคอเขา นะ อย่าไปขัดคอเขาหรืออย่าไปโต้แย้งเขาอ่ะ ต้องเชื่อเขาต้องฟังเขาอย่างเดียว ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือผิดเลย ถ้าไปขัดแย้งเขานะก็คืออย่าอยู่กับเขาไม่ได้ก็ต้องออกเขามาออกจากเขามา จะเป็นอย่างนั้นนะ FC อยู่ไม่ได้หรอกคนแบบนี้อย่าไปอยู่เลยแอดว่านะอย่าไปอยู่กับเขาเลย FC ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณไปอยู่คุณก็โง่แล้ว คุณไปให้เขาทำสั่งซ้ายสั่งขวาอยู่อย่างนั้น แล้วก็บอกตัวเองถูกถูกแต่ละเรื่องขึ้นมาเนี่ย มีแต่เอาเรื่อง คือมันไม่ตรงไงก็คือ ยิ่งเอาเรื่องสมัยก่อนมาพูดเนี่ย FC ซึ่งเขาก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเนี่ยเคยพูดอะไรไว้บ้างถูกไหม แต่สมัยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าพูดอะไรไปบ้างพอเวลาเขาพูดเขาอ้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ตรงกับคำพูดของเขาไงเขาไม่ได้ย้อนกลับไปดูว่าเขาเคยพูดอะไรไว้เคยให้คำมั่นสัญญาเคยรับปากใครไว้บ้างนู่นนี่นั่น มันก็เกิดการย้อนแย้งกับตัวเองขึ้นมาทันทีเลยพอเขาเอาหลักฐานมา เอามาให้ดูเอามาอ้างอิงเนี่ย ก็พูดไม่ถูก เขาก็เป็นคนพูดเองทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยก็คือเขาเป็นคนกำหนดขึ้นมาคนพูดขึ้นมา หลายเรื่องเลย จะไม่พูดเลย <laughs> จดไม่ทันนะ ก็พูดง่ายๆ แต่สมัยก่อน เขาเคยสัมภาษณ์ถูกไหม สัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้สัมภาษณ์ ไอ้สัมภาษณ์มันก็ยังอยู่ใช่ไหมเพราะมันเป็น คลิปใช่ไหมเป็นเทปเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สัมภาษณ์มันก็ยังอยู่แต่เขาก็ไม่ได้สนใจแล้วไอ้พวกนู้นแต่ว่าเขาก็พูดขึ้นมาใหม่ แล้ว FC ที่อยู่ฝั่งเขาหรือคนที่อยู่ฝั่งเขาเนี่ยเขาก็โต้แย้งสิว่ามันไม่ใช่ก็คุณเคยพูดไว้ไง มันไม่ใช่แต่คุณตอนนี้คุณมาเปลี่ยนคำเนี่ยมันก็ใช้ได้ที่ไหนล่ะใช่ไหม ในเมื่อตัวเองเคยลั่นวาจาเคยพูดเอาไว้มันก็ทำไม่ได้หรือพูดไม่ได้อย่างคำพูดตอนแรกเขาจะยึดถือคำพูดตอนแรกไว้เป็นหลักนะ ว่าคำพูดตอนแรกคุณพูดไว้ยังไงเขาก็จะจำแต่ตรงนั้นแหละ แต่พอเวลาคุณมาแย้งคำพูดของตัวเองเขาก็จะไม่เชื่อถือเลย และ FC เขาก็จะอยู่ไม่ได้แล้วคนที่เคยอยู่ด้วยกันเขาก็จะหนี เลยก็จะเถียงกันสิคราวนี้เขาก็ไม่ยอมนี่เขาก็จะไปสนใจทำไมล่ะเขาก็เถียงสิ แล้วพวกนู้นเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่ด้วยกันนี่เขาไม่มีใครธรรมดาทั้งนั้นแหละมีแต่คนไม่ธรรมดา มีแต่คนที่ วาทะนี่สุดยอดแล้ว แล้วเขาจะยอมไหมล่ะ <laughs> เขาก็สวนเขาให้หรือจะเหลือไหมล่ะโอ้ยตอนนี้มีศัตรูรอบด้านเลย FC เอ้ย ซ้ายก็ศัตรูขวาก็ศัตรูหน้าก็ศัตรูหลังก็ศัตรูอีก หาแต่ศัตรูมาให้ นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันมีหาแต่ศัตรูมาให้ตัวเองไม่จะมีอะไรหรอก <coughs> วันนี้นะครับ FC วันนี้แอดก็ไปฟัง แม่นกเนาะไปฟังแกพูดนะครับว่าแกก็บอกว่าปล่อยเขา ให้เขาด่าไปเขาว่างั้นเขาไม่สนใจหรอกเขาพูดงี้เอานะเขาพูดในแนวทางของเขาอ่ะเขาบอกว่า เขาอาจจะเข้าช่องไม่ผิดเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคือใครยังไงนะเขาว่างั้น เวลาเขากดเข้าไปเขาก็เลยนะเขาก็โดนเล่นไป แล้วเขาก็บอกว่าปล่อยเข้าไป ให้เขาด่าไปก็ไม่สนใจเขาก็นะก็ตามนั้นแหละ <laughs> ตามนั้น ใช่ไหม เราจะไปทำอะไรได้ล่ะก็เจ้าของเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรปล่อยให้เขาด่า เอาด่าก็ด่าไปเขาก็ด่าอยู่แล้วมันเข้าช่องเขาใช่ไหม ผิดพลาด ถ้าไม่เข้าช่องเขาก็คงไม่ด่าหรอกก็มันอยู่คนละขั้วกันอยู่แล้ว แต่ไปเข้าไปเม้นเขาหรืออะไรเขาสักอย่างเขาก็เลยต้องออกมาติติงออกมาพูด ออกมาว่า แต่เขาก็บอกเขาไม่แคร์ ไม่สนใจไม่แคร์เอาไม่แคร์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ไม่ว่ากัน แล้วแต่เขาอ่ะ ถ้าเขาเจ้าของคนที่ถูกกล่าวหาคนที่ถูกว่า ก็เลื่อนแล้วแต่เขา แล้วแต่เขาถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเข้าไปอีกเขาก็ด่าอีกนะ <laughs> แต่ว่าเขาคงไม่เข้าแล้วล่ะนะครับเขาคงไม่หลวมเข้าไปอีกแล้วล่ะถ้าหลวมเข้าไปก็เจอ เจอแน่นอน นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ FC นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ โดนแล้วนะครับโดนอีกแล้ว FC โดนอีกแล้ว นะได้ข่าวว่าปอปาตากลมโดนนะครับโดนฟ้องอีกดอกแล้ว นั่นแหละ ก็ฟาดกันไปฟาดกันมาไงพอเข้าทางเขาก็ฟ้องเอานั่นแหละ เสียเงินแล้วเสียเงินอีก FC เราคิดว่ามันเป็นเรื่องดี